ดาราหนุ่มหน้าโอปป้าโบกมือลาช่องเจ็ดผันตัวไปเป็นนักแสดงอิสระอีกรายค่ะ ก่อนจะโลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงนั้นเขาเคยโด่งดังในโลกออนไลน์มาก่อน สำหรับนักแสดงหนุ่มสไตล์โอปป้าต้องสมิตพงศ์สกุลพงษ์ชัย ได้กับคลิปไวรัลหนุ่มส่งพิซซ่าหน้าหล่อ จากนั้นหนุ่มนั้นก็ต้องเข้าไปเป็นนักแสดงภายใต้สถานีโทรทัศน์ช่องเจ็ดสีในปี สองพันสิบหก และมีผลงานการแสดงหลายเรื่อง แต่ล่าสุดมีรายงานว่าสัญญาของหนุ่มก็ต้องกับวิกหมอชิตหมดลงเรียบร้อยแล้ว และในตอนนี้หนุ่มต้องก็ผันตัวไปเป็นนักแสดงอิสระเต็มตัว ถ้ายังมีผลงานกับละครช่องเจ็ดในปี หกเจ็ด นั่นก็คือ ภูผาเงาพยัคฆ์และลางปริศนานั่นเองค่ะ ส่วนผลงานนอกสถานีหลังจากอิสระคือนกยูงแดง รับบทเป็นต้วนเฟิง ซึ่งเป็นซีรีส์วายนั่นเองค่ะ